แต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงเราไม่มีเพื่อนอ่ะ เราก็ยังมี cameraman กับ Skibidi
เอาสิโยนเลยใครหาเจอเยอะกว่าคนนั้นชนะ
ช่วยด้วย เฮ้ยปิ่นมุก ช่วยด้วย วันนี้มาเล่นน้ำบรรยากาศดีจังเลย อยากเล่นน้ำจัง ยิ่งร้อนๆอยู่
ใช่ใช่ไม่ได้เล่นน้ำในสระมานานแล้ว ฉันเนี่ยอยากตัวเปียกจังเลย อยากหัวเปียกน้ำในสระ
ใช่ ฉันก็เหมือนกัน ตัวเราในตอนนี้แห้งมากเลย
เฮ้ยแต่ไม่ค่อยมีคนเลยนะ มีลุงแก่ๆคนนั้นคนเดียวเองอะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงเราไม่มีเพื่อนอ่ะ เราก็ยังมี cameraman กับ Skibidi
ฉันก็ด้วย
เรามีแว่นตากันน้ำ งั้นเรามางมหา Skibidi กับ cameraman กันมา
เอาสิโยนเลยใครหาเจอเยอะกว่าคนนั้นชนะ มาโยนกันเลย หูไกลจังเลย เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้พวกเราโยนลงสระผู้ใหญ่นะเราจะหาเจอเหรอ
งั้นเรารีบไปสระผู้ใหญ่กันเถอะ
โอ้ย ห่วยเด็กน้อยซุ่มนี่ อย่าลงไปสาผู้ใหญ่เด้อ
อะไรเหรอคะคุณน้า
อะไรเหรอคะคุณนา
ลงไปที่ลึกเดี๋ยวก็จมหรอก
ก็พวกหนูอะเอาของเล่นลงไปสระผู้ใหญ่ไงคะ หนูก็เลยจะไปงมหา
ลงไปหาของเล่นได้ก็เล่นตรงสระเด็กก็ได้ ทำไมต้องลงไปสระผู้ใหญ่ด้วยระวังจมนะลูกนะ
ค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะลงไปแป๊บเดียว
ค่ะ
ไปไปลูกไป
วู้ ฉันได้แล้วหนึ่งตัว ว้าว วู้ได้สองตัวแล้ว
แล้วอีกตัวนึงล่ะปิ่นมุก มันน่าจะลึกนะ เราอย่าข้ามไปโซน6 เมตรเลย
โหเธอป๊อตหรือไงใบหยกดูฉันนี่
ช่วยด้วย เฮ้ยปิ่นมุก
ช่วยด้วย
เฮ้ยเด็กๆเฮ้ย อาบอกแล้วไง ว่าอย่าเล่นตรงลึกๆนะ
ช่วยปิ่นมุกด้วยค่ะคุณน้า
ได้เลยได้เลย
ปิ่นมุกเป็นอะไรไหม
ก็จมน้ำนะสิถามได้
นั่นไงน้าบอกแล้วไง ว่าอย่าเล่นน้ำตรงที่ลึกนะเห็นไหมเนี่ย จมน้ำเกือบตายแล้วนะ ต่อไปก็อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ พวกหนูเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณน้าหนูจะไม่ดำน้ำเล่นตรงที่ลึกแล้วค่ะ
อ้าวเข้าใจก็ดีแล้วลูก ต่อไปก็อย่าเล่นน้ำในที่ลึก และที่สำคัญห้ามกระโดดน้ำนะลูกนะ เพราะมันจะได้รับอันตราย ไปลูกไปกลับบ้านไป
ค่ะคุณน้า